สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมปราบครับ
ปูค่ะ
เราสองคนเป็นพิธีกรนำเดินรายการ ครอบครัวนี้ที่หนูชอบครับเรื่องทอไหมสายใยรักครับ
ครอบครัวนี้ที่หนูชอบค่ะ ค่ะ
วันนี้นะครับเราจะไปติดตามครอบครัวของอาจจำนงกันนะครับ โดยครอบครัวของอาจจำนงนะครับ ได้ทำอาชีพเกษตรกรครับ
ส่วนอาชีพเสริมนะคะ นั่นก็คือการทอผ้าไหมค่ะ
การทอผ้าไหมครับ การทอผ้าไหมนะครับ เป็นภูมิปัญญาของอำเภอของเรานั่นเองนะครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นไม่เป็นการเสียเวลาไปกันเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณยาย
จ้า
ค่ะก่อนอื่นก็จะถามเลยนะคะว่าคุณยายเนี่ยเป็นมาจั่งใดคะถึงจะได้มาเฮ็ดอาชีพนี้
โอ้ยก็พ่อแม่พาเฮ็ดพาทำมาแต่พื้นฐานเก่าเดิมสืบทอดมา
จ้ะแล้วลายนี่คือลายอิหยังจ้ะ
ลายดอกแก้ว
ลายดอกแก้วเป็นหยังคุณยายคือเฮ็ดลายนี่จ้ะ
จักเขาสอบไล่ได้เฮ็ดไล่ <laughs> ตามความสอบ
เฮ็ดออกแบบลายตามความสวยงามอ๋อจ้ะ
ตามความสวยงาม
แล้วเฮ็ดจั่งใดถึงจะได้ออกมาเป็นผ้าผืนนี้จ้ะ
โอ้ยมันก็หลายขั้นตอนนั่นแหล้วมันก็แต่พูดแล้วมา
ตัวไหม
เพื่อสิมาตัวไหมนั่นแหล้ว
อ๋อ
เป็นตัวออกมาก็มา
บรรยายไป
เลี้ยงมันสุกแล้วก็มาเป็นอันฟักหลอกแล้วก็มาต้มมาสาวออกแล้วก็ไปฟอกไปเฮ็ดไปมัดไปแกงไปหยังไปแล้วหลายอย่างหลายแนวตัวหลายขั้นตอนจังหยังนี่
ไปมัดมีมัด
แล้วผืนนี้ล่ะจ๊ะ
อันนี้เขาเอิ้นว่าผ้าสลุง
อ๋อผ้าสโลง
ผ้าสลุงนี่เขาเป็นควบเห็นว่าควบไหมควบกันสองเส้นควบกันเขาเลยขายผืนละ2,000
จ้ะ 2,000จะมีราคาสูงกว่า
สูงก็มูนี่
แล้วคุณยายเฮ็ดอาชีพนี้มาจักปีแล้วจ๊ะ
มาได้หลายปีแล้วเลย30-40 ปีแล้วล่ะเฮ็ดมาน่ะ
แล้วจะมีคนมาสืบทอดบ่จ๊ะเนี่ยของคุณยาย
แต่ก็ สืบทอดกับน้องนุ่งลูกหลานแล้วเขาสืบทอดไป
สืบทอดภูมิปัญญาไปนะจ๊ะจ้ามื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณยายและคุณแม่นะจ๊ะที่มาให้ความรู้นะจ๊ะเกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นนะจ๊ะจ้ะ
จ้า ตัวไหมวัยแรก วัยหนึ่งวัยสอง แล้ววัยสาม วัยสามวัยสี่แบบตัวมันจะเข้าฝัก ใช้อย่างนี้ ใช้อย่างนี้ ใช้ใบแก่เขาเรียกว่าใบแก่
ครับ อันนี้เขาเรียกว่าฝักไหมใช่ไหมฮะ
ใช
อ่ย่างฝักไหมนี้ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ครับถึงเราจะสามารถนำมาทำเป็นเส้นๆแบบนี้ได้เนี่ย
ก็ฝักใหม่เนี่ยก็ใช้เวลามันเป็นฝักเนี่ยนะ2-3 วันก็มาสาวได้มาสาวอย่างเงี้ยได้ ถามว่าถ้าแบบว่ามันเป็นตัวไหมอยู่อะ นานกว่าจะมาเป็นฝักอย่างนี้
แล้วถ้าเกิดเราทำมาเป็นเส้นแบบนี้เรานำไปทอได้เลยหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ต้องเอาไป ฆ่าสีออกก่อนไปล้างสีนี้ออกก่อน
อ๋อต้องล้างสีออกก่อน
ล้างสีออกก่อน
สีแบบนี้คือใช้ไม่ได้ใช่ไหม
ใช้ไม่ได้ไม่เอา เราต้องเอาอยากได้สีอะไรแล้วก็ทีหลังไงเอาไปล้างสีนี้ออกก่อน
ครับ แล้วอย่างเราทำไปทำไปเราจะดูได้ไงครับว่าเราอ่ะพอแล้วมันหมดแล้วอะครับ
ก็แง่ตัวที่มันร่อนออกแล้วนี่ไงเนี่ย
สีขาวๆเนี่ยเหรอฮะ
ขาวๆอ่ะ มันก็จมลงไปใต้หม้อเลย
อ๋อ มันจะจมลงไปแล้วก็หมดเลย
อ่า หมด
ครับ
พอเราสาวไหมเสร็จเราก็เอาได้เป็นเส้นไหมแล้วนะคะ เราก็เอามาฟอก เราฟอกแล้วมันจะออกสีขาวอย่างนี้ ออกสีขาวอย่างนี้แล้วเราก็จะเอาไป ย้อมสี อันนี้เฉพาะสีเหลืองนี่ จะมัดหมี่ลายหมี่ได้
หรือจะเป็นสีขาว
หรือจะเอาเป็นสีขาวอย่างนี้ก็ได้
มามัดหมี่
มัดหมี่
ถ้ามัดหมี่เสร็จมันก็จะออกเป็นลายอย่างเงี้ยแล้วไปย้อมอีกที
เอาไปลงสีอะไรก็ได้ ถ้าเป็นลายหมี่เสร็จ
ตามใจชอบเรา
เราชอบสีไหนเราก็ลงสีนั้น
ก็ ย้อมสีเสร็จแล้วแล้วก็มา แกะฟองเนี้ยออก แล้วปั่นใส่กระสวยอย่างเงี้ยแล้วก็มาทอ
ปั่นหลอดอย่างนี้ ต่อลายไว้ คือมันจะเรามัดลายไหนมันก็จะออกไปตามลายเรามัดเราจะมาต่อลายไว้อย่างนี้ มีทำอะไรเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทอ แล้วมันจะออกสีอย่างนี้ เราชอบสีนี้เราก็ได้อย่างนี้ ถ้าเราชอบสีเหมือนที่อยู่ในกี่มันก็จะได้ตามในกี่นะคะ แล้วแต่เราชอบแบบไหนลายแบบไหน ส่วนมากเขาก็จะดูลายตามหนังสือ คนชอบแบบไหนเขาก็เอาลายมาให้ดู มัดอย่างนี้อย่างนี้ ทำตามลูกค้าเขาต้องการ ลูกค้าต้องการแบบไหนก็ทำอย่างนั้น มันจะมีลายแบบสมัยใหม่บ้างโบราณบ้าง แล้วแต่ลูกค้าต้องการ
นี่คือคุณป้าของรจนาอาจจำนง ซึ่งมีอาชีพทอผ้าเหมือนกันนะคะ ค่ะ ลายที่คุณป้าทำอยู่นี้คือลายอะไรคะ
ลายพญานาคค่ะ หัวพญานาคค่ะ
แล้วคุณป้าทำเป็นได้อย่างไรคะเนี่ย
อ๋อ เริ่มแรกก็ฝึกมาจาก พ่อแม่คนโบราณนะจ๊ะ
ค่ะ แล้วคุณป้าเนี่ยจะ สอนให้ใครบ้างคะเนี่ย การทอผ้า
ก็มีลูกๆหลานๆที่เขาสนใจเขาก็มาดู บางคนเขาก็มาฝึกบ้าง
อ๋อค่ะ
ตาม มีคนชอบบ้าง ไม่มีคนชอบบ้าง อนุรักษ์ไว้บ้าง
ค่ะแล้วผืนนึงเนี่ยจะทำได้กี่วันคะกี่วันถึงจะได้ถึงผืนคะเนี่ย
อ๋อ ถ้าเกิดทอดีๆ ไม่ไปไล่ไปนาก็3 วันได้1ผืนจ้ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บสวัสดีครับ ครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับครอบครัว อาจจำนงนะครับ ซึ่งมีคุณลุงจำรัดแล้วก็คุณป้านวลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะให้ พี่ปูสัมภาษณ์เป็นเจ้าของภาษานะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะก็ต้องถามคุณลุงกับคุณป้าก่อนนะคะว่าเป็นมายังไงคะถึงได้มาทอผ้าไหมอย่างนี้คะ
ผ้าไหมนี่มันเป็น เอกลักษณ์อีกหนึ่งของคนอีสาน
อ๋อค่ะ
เพราะพ่อแม่นี่เป็นคนอีสานใหญ่พ่อแม่มา
อืม
เพราะคนอีสานเขาจะทอผ้าไหมนุ่งกันส่วนมาก
ค่ะ
บ่เป็นอาชีพหลักแต่เป็นอาชีพเสริมหลังจากเวลาว่างจากการทำนาก็มาหันมาทอผ้าไหม ผ้าไหมนุ่งกันเหงื่อใน ด้วยความ มักด้วยความรักนี่แหละก็เลยเฮ็ดจั่งซี้มาเรื่อยๆเฮ็ดทอผ้าไหม
สืบทอดกันมาเรื่อย
สืบทอดมาเรื่อยๆนี่แหละ
ค่ะแล้วกว่าจะได้เป็นผ้าผืนหนึ่งนี่เฮ็ดยังไงก่อนคะเนี่ย
ๆมันก็เริ่มจากการปลูกใบหม่อน
อ๋อปลูกใบหม่อน
ปลูกใบหม่อนพุ่นละก่อนแล้วก็ค่อยมาเลี้ยงตัวไหม
ปลูกหม่อน
ให้เป็นใบหม่อนแล้วก็มาเลี้ยงตัวไหมต้นไหมก็ได้มาจากใดก็คือมาจากเริ่มแรกมันก็อยู่ในฝัก
ค่ะ ค่ะ
ฝักสีเหลืองๆแล้วก็ ออกมาเป็นผีเสื้อแล้วก็
อืม
ผีเสื้อก็มาเป็นไข่อีกเทื่อนึงเป็นไข่แล้วมาเป็นตัวอ่อนเป็นตัวไหม
ค่ะ ค่ะ
ไว้หนึ่งไว้สองไว้สามไว้สี่
ค่ะ
พอไว้สี่แล้วมันสิสุก
อืม
สุกก็เป็นตัวเหลืองแล้วก็เก็บใส่จอ
อืม
เอาใส่จอแล้วบัดนี้มันก็สิเท้าใยไหมออกมา เขาหุ้มตัวของไหมอ่ะ
ค่ะ
เป็นสีเหลือง บัดนี้ก็ได้3 วันบัดนี้ก็เอาออกมาสาว
อืม
สาวออกเป็นเส้นไหมอ่ะเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้น
เป็นเศษ
เป็นไหมแล้วก็บัดนี้เอาเส้นไหมแล้วไปฟอก
อ๋อค่ะ
ฟอก จากสีเหลืองแล้วเอาออกให้มันเป็นสีขาว
อืม
เป็นสีขาวแล้วมันก็เอาเส้นไหมนั่นก็ ไป มัดมี
ค่ะ
มัดมีแล้วก็มัดลายแบบมักลายใดก็มัดเอานะ แล้วก็เอามัดทอเป็นผ้าไหม
แล้วคุณป้าเฮ็ดมาจักปีแล้วคะเนี่ย
โอ้ก็เฮ็ดมาแต่ <coughs> ตอนนี้เติบอยู่ว่า
พอถึงแต่ลุงเฮ็ดมาเนี่ยอยู่กับพ่อกับแม่มาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเรื่อยๆ
เออ ก็เพื่อว่าพ่อแม่เพิ่นสอนมาเห็นเพิ่นเฮ็ดก็เฮ็ด
เฮ็ด
ก็
สืบมาเลย
นำเพิ่นมาเรื่อยๆ
สืบทอดอ๋อกันมาเรื่อยๆเนาะ
เออสืบทอดมากันเรื่อยๆ
ครับจากที่ได้ฟังคุณลุงจำรัดแล้วก็คุณป้านวลเล่ามานะครับเป็นการทอผ้าไหมนะครับก็เหมือนการส่งต่อใช่ไหมครับส่งต่อตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นตั้งแต่ปู่ย่าตายายเป็นเหมือนการทอไหมสายใยรักใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อืมใช่แล้วค่ะป้า
เป็นเหมือนการส่งต่อความรักจากรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายเหมือนเขากำลังแสดงถึงแบบ
ค่ะ
ความรู้ความสามารถ
ถึงความอืมใช่แล้วค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณลุงและคุณป้ามากๆนะคะที่มาให้ความรู้นะคะกับพวกเราในวันนี้นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับวันนี้นะครับเราก็ได้มาทำความรู้จักกับครอบครัวอาจจำนงอย่างแท้จริงแล้วนะครับ
ค่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าครอบครัวของอาจจำนงจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับอีกหลายๆครอบครัวค่ะ
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวอาจจำนงนะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาของอำเภอเรานะครับ
ค่ะสำหรับพวกเราสองคนในวันนี้นะคะ
ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ ร้อนไหม ร้อน เมื่อไหร่จะเสร็จเนาะ ผมปราบครับ เราสองคนเป็น